สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับ Material Principled BSDF กันนะครับ ใน Material Principled BSDF เนี่ยก็จะเป็นการตั้งค่าให้แสดงผลในรูปแบบต่างๆนะครับ ก็จะมีแสดงเป็นในรูปแบบของสี RGB Metal แสดงความเป็นพื้นผิวโลหะ Specular การสะท้อนแสงของผิว Roughness ความด้านแล้วก็ความมันเงา Transmission ความทึบแล้วก็ความใส Emission การเรืองแสง Alpha การแสดงผลของวัตถุ ซึ่งจริงๆจะมีการปรับตั้งค่าที่เยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นการยกตัวอย่างการตั้งค่าที่ใช้บ่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาลองดูในโปรแกรมกันครับ อันนี้ก็จะเป็นวัตถุที่ผมมาใส่ Material นะ เลือกที่วัตถุแล้วก็เลือก Material Property แล้วก็กดสร้าง การแสดงผลของ Material นะครับ จะแสดงอยู่ 2 โหมดก็คือในโหมดของ Material Preview แล้วก็ในโหมดของ Render มาดูอย่างแรกนะครับ ในเรื่องของสี ตรงนี้นะครับเราสามารถปรับได้ที่ Base Color ตรงนี้นะครับ จะมีการเลือกสีแบบ RGB HSV RGB ก็คือการแสดงผลของสีนะครับ การผสมของสีแดง สีเขียว แล้วก็สีน้ำเงิน ถ้าผมเลือกสีแดงสุดมาที่1เนี่ย ผิวของวัตถุก็จะกลายเป็นสีแดงนะครับ แต่ถ้าเกิดมาเลือกของ สีเขียวตัว G นะครับ ก็จะเป็นสีเขียว แล้วก็ B ก็คือสีน้ำเงิน ตรงนี้เนี่ยจะเกิดการผสมสีของ3สีนะครับ สีแดง เขียว แล้วก็น้ำเงิน เนี่ย เราสามารถเลือกสีตามที่ต้องการได้ แต่ถ้าเราลดค่าของสีลงนะครับ ก็จะกลายเป็นสีดำ โดยปกติแล้วเนี่ยเราก็ใช้แค่สีเดียวตรงนี้นะครับ Base Color แต่ถ้าเกิดเราใช้ Subsurface Color เนี่ย ก็จะได้สีที่แตกต่างออกมานะครับ อย่างเช่นตัวอย่างเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะครับ ก็คือหัวลิงทางด้านซ้ายเนี่ยจะใช้ Base Color อย่างเดียวนะครับ ส่วนหัวลิงด้านขวาเนี่ย จะใช้สี 2 สีผสมกันก็คือเป็นสีออกเนื้อๆแล้วก็สีแดงนะครับ ในส่วนของ Subsurface เนี่ยจะเลือกให้แสดงผลค่าไหนนะ ถ้าเป็น0เนี่ยก็คือจะใช้ Base Color อย่างเดียว แต่ถ้าเกิดเลือกมาเป็น1เนี่ยก็จะเป็น Subsurface Color นะครับ ภาพที่ render ออกมานะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อสีแบบเนื้อสีเต็มๆสีเดียวนะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยก็จะดูว่ามีเนื้อสีที่มีมิติขึ้นมา จะเหมือนกับผิวใสๆที่อยู่ข้างในนะ การประมวลผลก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ต่อมา การแสดงผลเป็นโลหะนะครับ ให้เราเลือกตั้งค่าที่ Metallic ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็น0เนี่ยก็จะเป็นวัตถุธรรมดานะครับ แต่ถ้าเกิดเราเพิ่มค่าขึ้นไปนะครับ นี่ค่อยๆเพิ่มเป็น 0.5 วัตถุเนี่ยก็จะดูเป็นโลหะมากขึ้นนะครับ ค่าที่มากสุดที่เราสามารถใส่ได้ก็คือเลข1นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นผิวของโลหะเลยแบบนี้นะครับ ต่อมาในส่วนของ Specular หรือการสะท้อนของแสงนะครับ เราสามารถเลือกที่ Specular ตรงนี้นะครับ ปกติจะเป็นที่ 0.5 นะ ก็คือรับแสงกลางๆ แต่ถ้าเราลดค่าการรับแสงบนผิวลงนะครับ ถ้าเป็น0เนี่ย ก็คือมันจะไม่มีการรับแสงเลยนะ แต่ถ้าเกิดเราเพิ่มมากขึ้น จนเป็น 1 การแสดงผลการรับแสงก็จะมากขึ้น ต่อไปค่าความด้านหรือความมันเงาของวัตถุ ตรงนี้ให้เราเลือกที่ roughness นะครับ ปกติก็จะเป็นที่ 0.5 ก็คือกลางๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเลือกไปที่ 0 การแสดงผลของวัตถุเนี่ยก็จะออกมาเป็นเงาๆแบบนี้ แต่ถ้าเพิ่ม roughness หรือความด้านเนี่ย การสะท้อนของผิววัตถุก็จะลดลง ต่อไปค่าความใสหรือ transmission นะครับ ให้เราเลือกตั้งค่าที่ตรงนี้นะครับ ค่า transmission ถ้าเป็น0เนี่ยก็คือวัตถุจะทึบ แล้วก็เราสามารถเพิ่มความใสได้นะครับ เพิ่มขึ้นไปจนถึงเลข1อันนี้ก็คือใสเลย แต่ว่าค่าความใสเนี่ยก็จะมีปัจจัยอย่างอื่นด้วย ก็คือความด้านกับความเงานะ ปกติแก้วเนี่ยก็จะมีความเงาสูง เพราะฉะนั้นก็ต้องใส่ค่า roughness เนี่ยเป็น0นะครับ อันนี้ก็จะดูเป็นวัตถุที่ใส ตรงนี้เนี่ยก็จะมีการตั้งค่า IOR อีกก็คือค่าการหักเหของแสง ก็จะมีความโค้งที่แตกต่างกัน ถ้าเรามาตั้งค่าตรงนี้ ถ้าเราต้องการ render วัตถุให้ใสนะครับ เราต้องมาตั้งค่าการ render ที่ Screen Space Reflection Reflection แล้วก็ในส่วนของ Material เนี่ย ตรงค่า Setting เราก็ต้องมาเลือก Screen Space Reflection ตรงนี้ด้วย เท่านี้การ render ของวัตถุก็จะเป็นแบบใส ต่อไปการตั้งค่าการเรืองแสงหรือ Emission นะครับ ให้เราปรับตั้งค่าที่ Emission ค่าปกติเนี่ยจะเป็นสีดำนะ เราสามารถใส่ตัวเลขได้ตรงนี้ อันนี้ผมใส่เป็นสีแดงนะครับ เลข1วัตถุก็จะเริ่มเรืองแสงออกมาเนี่ยนะครับ ขอบๆรอบๆก็จะเรืองแสงออกมาเป็นสีแดง ตรงนี้เนี่ยเราสามารถใส่ค่าได้มากกว่า1นะครับ เดี๋ยวลองใส่2รัศมีของแสงก็จะมากขึ้น เดี๋ยวลองใส่10นี่นะฮะ ยิ่งใส่มากเนี่ยค่าความสว่างของแสงเนี่ยก็จะยิ่งออกมามากนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะสามารถผสมกับสีต่างๆได้ เดี๋ยวลองผสมกับสีเขียวนะครับ แดงผสมเขียวก็จะออกมาเป็นเหลืองนะ ถ้ารวมกัน3สีก็จะได้เป็นแสงสีขาวตรงนี้นะครับ พอได้ความสว่างที่เราต้องการ เราก็สามารถเลือกแสงและสีในวงล้อสีแบบนี้ได้ ต่อไปการตั้งค่าแสดงผลแบบอัลฟานะครับ ในการใช้งานอัลฟาเนี่ยปกติจะสามารถแสดงผลการ render ใน Cycle นะครับ แต่ถ้าเกิดใน Eevee เนี่ยเราต้องมาตั้งค่าที่ Setting แล้วก็ใน Blend Mode เนี่ยให้เลือก Alpha ทีนี้ใน Eevee ก็จะสามารถแสดงผลการใช้งานแบบ Alpha ได้นะครับ ก็คือค่า Alpha เนี่ยเลข1ก็จะเป็นวัตถุทึบ แต่ถ้าค่อยๆลดลงมาเนี่ยวัตถุก็จะค่อยๆจางหายไปแบบนี้นะครับ จนถึง0เนี่ยวัตถุก็จะหายไปเลย เดี๋ยวลองสัก 1.5 วัตถุก็จะดูโปร่งใสขึ้น พอเรารู้การตั้งค่าตรงนี้เนี่ยเราสามารถสร้างวัตถุได้อย่างไม่จำกัด ไม่ว่าจะเป็นสีของวัตถุ การเลือกความเป็นโลหะ การเลือกความด้านหรือความเงา การทำให้วัตถุใส หรือการทำให้วัตถุเรืองแสง เอาละครับก็จบกันไปนะครับสำหรับการใช้งาน Material Principled BSDF ก็ลองเอาไปปรับใช้สำหรับชิ้นงานของเราได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ